วันนี้จะมาแชร์ในการคุมสอบหรือในการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยนะครับ ในระบบมหาวิทยาลัยบ้านเราเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบหก สัปดาห์หรือ สี่ เดือนนะครับ ก็จะมีลักษณะของการสอบกลางภาคหรือสอบปลายภาค อันนี้แล้วแต่การจัดการเรียนการสอนนะครับ บางมหาลัยมีการสอบกลางภาคด้วย บางมหาลัยไม่มีนะครับ เราก็จะเรียนกันโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ สิบสี่ สัปดาห์นะครับ แล้วก็เว้นไว้สอบ midterm กับ final นะครับ ทีนี้การแบ่งคะแนนเนี่ยอาจารย์จะชี้แจงคะแนนให้ตั้งแต่แรกๆในการที่เข้าเรียนครั้งที่หนึ่งเลยว่าวิชานั้นเนี่ยวัตถุประสงค์เป็นยังไงคะแนนแบ่งยังไงนะอย่างผมเนี่ย เช็คชื่อ สิบห้า คะแนนนะครับทุกครั้งที่นักศึกษาเข้าก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับแล้วก็มีการสอบเอ่อไม่ว่าจะเป็น final นะหรือว่าทำรายงานส่งนะครับเนื่องจากวิชาทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยเราจะเน้นเรื่อง case study เพราะนั้นก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ทุกวิชาทุกเอ่อ หัวข้อหรือบทไปก่อน สิบสี่ ครั้งเนาะแล้วครั้งที่ สิบห้าเนี่ยก็จะมานำเสนอ การนำเอาทฤษฎีเนี่ยไปใช้จริงนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าการนำเสนอ final นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นการสอบปลายภาคนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การแบ่งสัดส่วนคะแนนนะครับปกติก็จะเป็น สี่สิบห้า สี่สิบ อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ สิบห้า เช็คชื่อนะครับทีนี้การตัดเกรดในแต่ละมหาวิทยาลัยเกณฑ์ไม่เท่ากันแต่โดยเฉลี่ย A ก็คือประมาณ แปดสิบ ถึง แปดสิบห้า นะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับประมาณ ห้า คะแนนก็จะมาเป็น B บวกมาเป็น B มาเป็น C บวกอะไรแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นทั่วไปของมหาวิทยาลัย นะส่วนการสอบเนี่ยมันจะมีลักษณะการสอบอยู่สองแบบนะครับก็คือสอบในตารางกับสอบนอกตารางนะการสอบในตารางก็คือมหาลัยเนี่ยเขาจะมีการประกาศช่วงที่เขาสอบแล้วเขาก็จะจัดห้องให้เนื่องจากมหาลัยเนี่ยมันมีหลายคณะเขาก็ต้องหาห้องสอบให้แต่ละ วิชานะครับเขาจะให้การจัดสอบเนี่ยโดยมหาลัยดูแลการเลือกห้องสอบให้แต่อีกแบบหนึ่งก็คือสอบนอกตารางก็คือสอบในเวลาเรียนครั้งสุดท้ายก็ได้อย่างนี้ก็ทำกันนะครับส่วนการนั่งประจำแถวเนี่ยก็จะมีการเช็คตัวเลขนะอย่างผมก็จะให้นั่งตามตัวเลขก็คือถ้านักศึกษาหนึ่งถึงหกสิบคนผมก็จะให้นักศึกษานั่งตามเลขประจำตัวที่เขาลงมามันก็จะมีระบบทะเบียนที่เป็นเลขหนึ่งถึงหกสิบ นะครับอันนี้คือการง่ายในการ อันที่หนึ่งก็คือเช็คชื่อนะครับเพราะว่าเราอาจจะจำนักศึกษาได้ไม่หมดอันที่สองบางครั้งมันเป็นชื่อนักศึกษาอย่างผมมาสอนนักศึกษาต่างชาติชื่อเขาจำยากนะครับก็อาจจะมีการเช็คบัตรนักศึกษานะครับแล้วก็เช็คหน้าเขาว่าตรงกับบัตรไหมแล้วก็เช็คชื่อนะครับเสร็จแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าจำไม่ได้จริงๆก็อาจจะมีให้เพื่อนเช็คกับเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยตัวจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเช็คในระบบที่นักศึกษาเขาลงทะเบียน นะครับส่วนการสอบเนี่ยจะมีแบบกากบาทกับการเขียนผมจะเน้นเป็นการเขียนเพราะว่านักศึกษาจะได้ใช้ความรู้ความเข้าใจเขียนออกมานะครับอันนี้ก็เรียกว่าการ เขียนออกเขียนตอบนะไม่ได้เป็นการกากบาทบางสาขาก็ใช้การกากบาทได้เหมือนกันเพราะถ้านักศึกษาเยอะมากก็จะเป็นลักษณะการกากบาทแต่ผมจะเป็นลักษณะเขียนตอบ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาเอกสารเข้าหรือไม่นำเข้าแล้วแต่เราคนตกลงนะแต่ผม ในวิชาสายวิศวะหรือในสายบริหารส่วนใหญ่เป็น Open Book ก็คือเอาสูตรเอาทฤษฎีเอาอะไรเข้าไปได้แต่ว่าตอนสอบมันเป็นวิชาประยุกต์นะเพราะฉะนั้นมันยากอยู่แล้วครับเปิดหนังสือไม่เจอหรอกถ้าคุณไม่ได้อ่านหนังสือมานะครับหรือบางวิชาอาจารย์อาจจะให้เอากระดาษ เอ สี่ เข้าหนึ่งแผ่นก็คือบังคับให้นักศึกษาอ่านหนังสือนั่นเองเราก็จะได้สรุป มาเป็น short note แล้วก็ไว้ใช้ในการตอบนะครับ แล้วก็เราก็จะมีการบอกว่าแนวข้อสอบจะออกประมาณไหนนะซึ่ง practice เนี้ย ทั้งในไทยหรือต่างประเทศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็โดยทั่วไปของการเรียนการสอนหรือการสอบในมหาวิทยาลัยนะครับ